ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการโดยสารรถไฟนะครับในช่วงที่มีการแพร่ระบาด ของเชื้อโรค โควิด สิบเก้า นะครับทำยังไงนะครับให้เรามีความเสี่ยงน้อยสุดนะครับน้อยที่สุดในการที่จะรับเชื้อโควิด สิบเก้า รวมทั้ง แนะนำนะครับเกี่ยวกับจุดเสี่ยงต่างๆนะครับบนรถไฟชั้นสามนะครับครับจุดแรกที่เราจะต้องสัมผัสเลยนะครับก็คือบริเวณราวจับทางขึ้นบันไดเข้าไปสู่ตู้รถนะครับซึ่งหลายๆท่านนะครับก็ต้องสัมผัสตรงจุดนี้นะฮะทุกท่านนะครับเพราะว่าเวลาขึ้นรถนะฮะท่านก็ต้องจับบริเวณนี้นะครับ ถ้ามีสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับก็ให้ท่านฉีดนะครับบริเวณราวจับนี้นะครับบริเวณที่ท่านจะจับนะครับเพื่อความ ปลอดภัยนะฮะ หลังจากที่ทุกท่านนะครับเข้ามาในห้องโดยสารนะครับห้องโดยสารรถไฟชั้นสามนะครับก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆแล้วก็มีการจัดวางเก้าอี้แบบ หันหน้าเข้าหากันนะครับเพราะฉะนั้นก็จึงมีความเสี่ยงมากในการรับเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ลักษณะของ ม้านั่งนะครับหรือว่าเบาะนั่งโดยสารนะครับของรถไฟชั้นสามก็จะมีลักษณะนะครับตามภาพเลยนะฮะ นี่เลยนะครับก็คือถ้ามีการโดยสารที่หนาแน่นนะครับก็จะมีการนั่งนะครับช่องละสี่คน นะครับสองช่องแปดคน เพราะฉะนั้นการนั่งโดยสารนะครับจะค่อนข้างจะ เบียดเสียดกันพอสมควรจุดเสี่ยงนะครับบนรถโดยสารบชสนะครับก็คือหนึ่งนะครับบริเวณขอบหน้าต่างนะฮะที่ เมื่อทุกท่านนะครับขึ้นรถไฟนะครับจะมีการจับนะครับปิดเปิดหน้าต่างนะครับ ให้เรานะครับเอาแอลกอฮอล์นะครับฉีดบริเวณจุดที่เราต้องสัมผัสนะฮะหรือว่าคนอื่นก็ก็ตามแต่นะฮะมาสัมผัสไว้นะครับฉีดนะครับฆ่าเชื้อไปก่อนเลยนะฮะทั้งสองด้านนะฮะทั้งซ้ายและขวาเพื่อเวลาท่านเปิดหน้าต่าง นะครับเนี่ยนะฮะ ก็จะได้ไม่ต้องได้รับเชื้อนะครับสมมุติว่ามีคนที่ติดเชื้อโควิดนะครับ มาใช้บริการก่อนท่านนะครับซึ่งเราก็มองไม่เห็นนะฮะ อันดับที่สองบริเวณหูจับของขอบหน้าต่างที่เป็นบานกระจกนะครับก็ฉีดไปก่อนเลยนะฮะ นี่นะครับสองด้านนะครับนี่คือการฆ่าเชื้อในในเบื้องต้นนะครับซึ่งการรถไฟก่อนเอานำรถออกมาเนี่ยก็มีการฆ่าเชื้อไปรอบนึงแล้วแต่ว่าระหว่างทางถ้าเราขึ้นระหว่างทางเราก็ไม่ทราบว่าใครขึ้นมาก่อนหน้าเรานะครับแล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งจุดสำคัญเลยก็คือบริเวณขอบของหน้าต่างนะครับขอบที่เราเอาเอาแขนเนี่ยพาดกันเนี่ยนะครับฉีดยาวไปเลยนะฮะ ฉีด ตลอดแนวนะครับเพราะว่าเวลาเราโดยสารรถไฟส่วนมากเรามักจะเอาแขนนะครับพาดบริเวณนี้ นะครับเอาแขนพาดบริเวณนี้ถ้าเราไม่มีการฆ่าเชื้อนะฮะหรือว่าถ้าเราใส่เสื้อแขนสั้นนะครับผิวหนังเราบริเวณนี้นะฮะก็จะสัมผัสกับ บริเวณขอบหน้าต่างโดยตรงซึ่งเราก็ไม่ทราบว่ามีเชื้ออยู่หรือเปล่าการโดยสารรถไฟนะครับอีกจุดหนึ่งที่ เสี่ยงมากก็คือบริเวณพนักพิงด้านหลังนะอย่าลืมเวลาเรานั่งโดยสารเนี่ยนะครับเราจะพิงนะครับศีรษะเราจะพิง บางที ถ้า นะครับถ้าคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเราเนี่ยเขามีเชื้อโควิด สิบเก้า นี่โอกาสติดสูงมากนะครับโอกาสโอกาสติดสูงมากนะครับก่อนโดยสารเราควรฉีดบริเวณนี้นะครับ ด้านหลังพนักพิงนะฮะและอย่าลืมนะครับ ควรใส่หมวกแก๊ปหรือหมวกไหมพรมนะครับที่คลุมมาถึงบริเวณต้นคอของคุณนะครับ นะฮะ เวลาโดยสารรถไฟทุกครั้งนะครับในในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะผมแนะนำว่าควรจะทำแบบนี้เพราะว่าอะไรนะฮะคนที่เขานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับข้างหลังเราเนี่ยนะครับบางครั้งอาจจะมีการพิงหรือว่ามาสัมผัสกันโดย เส้นผมหรือเหงื่อหรืออะไรก็ตามแต่นะครับทำให้เราได้รับเชื้อไปโดยไม่รู้ตัวนะครับเอา ง่ายๆนะครับอย่าลืมนะครับ แต่งตัวให้มิดชิด นะครับในการโดยสารรถไฟวิธีนั่งโดยสารรถไฟที่ ปลอดภัยที่สุดนะครับก็คือพยายามนะครับนั่งหันหลังไปในทิศทางที่ขบวนรถวิ่งไป นะครับหมายถึงยังไง ถ้ารถไฟวิ่ง ไปทางกรุงเทพ ให้เราพยายามเลือกที่นั่งที่หันหลัง ไปด้านกรุงเทพเพราะว่าอะไรนะครับ หลายคนนะครับมักจะชอบการโดยสารรถไฟที่เรา หันหน้าไปตามทิศทางของขบวนรถเพื่อเราจะรับลมนะครับ รับบรรยากาศที่สดชื่นนะครับแต่อย่าลืมนะฮะในช่วงเวลาแบบนี้นะครับการระบาดมากับลมมากับอากาศเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคนที่นั่งแถวหน้าของคุณ มีเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ด้วยนะครับแล้วเรากำลังนั่ง รับลมนะครับอย่างสบายใจนะถ้าเกิดคนข้างหน้าจามออกหน้าต่างนะครับลมก็จะหวนเข้ามาหาเราทันทีนะครับแล้วเราก็จะติดไปโดยปริยายเลยนะฮะทุกคนที่อยู่ในแนวเดียวกับเราเนี่ยนะครับรับเชื้อทันทีนะครับเพราะว่ามันจะเข้าไป ทางรูขุมขนนะฮะคือมากับอากาศแล้วก็ติดเราได้อย่างง่ายดายมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะครับให้เรานั่งหันหลังให้กับทิศทางของขบวนรถแต่ถ้าเกิดว่าอ้าวตั๋วรถไฟของเราเนี่ยนะครับให้เรานั่งตรงนี้เราต้องนั่งหันหน้าไปตามทิศทางของขบวนรถให้เราทำยังไงวิธีที่ดีที่สุดก็คือให้เราปิดหน้าต่างนะครับปิดหน้าต่างที่เป็นหน้าต่างกระจกนะครับให้เรา นะครับปิดหน้าต่างแบบนี้ นะครับเอาขึ้นให้สุดนั่นแหละนะครับเพื่อ เพื่อที่เราจะไม่ต้อง อ่ารับเชื้อโรคที่มากับอากาศนะครับผ่านเข้ามาทางบริเวณช่องหน้าต่างของเรานะฮะและอย่าลืมนะครับป้องกันตัวเอง นะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ที่ได้มาตรฐาน นะฮะ นะครับสวมหน้ากากอนามัย นะเพื่อป้องกันเชื้อโรคถามว่าแค่นี้พอไหมเพียงพอไหมต่อการโดยสารรถไฟให้ปลอดภัย ก็ยังไม่พออยู่ดีแหละนะครับ เข้าทางตาได้ไหมเข้าได้เพราะฉะนั้นเข้าทางตาเราก็สวมแว่นหาแว่นตามาใส่ นะครับเขาจะว่าเวอร์ก็ช่างเขาไม่เป็นไรนะครับเอาตัวเราไว้ก่อน นะทีนี้อย่างที่ผมบอกก็คือเวลาเรานั่งเนี่ย คนข้างหลังเรามีโอกาสสัมผัสโดนเราได้ไหมนะครับใส่หมวก ใส่หมวกแก๊ปก็ได้หมวกไหมพรมก็ได้แต่ถ้าไม่มีล่ะเรามีกระเป๋าเดินทางใบเดียวกับเสื้อผ้า เราจะทำยังไงดัดแปลงครับเพื่อนๆนะหาเสื้อมาตัวหนึ่ง นะครับเสื้อยืดมาสักตัวหนึ่งอันนี้ไม่ได้โฆษณาขายเสื้อนะแต่ว่าทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ นะจับจับเสื้อสองข้างนะครับ นะจับเสื้อสองข้างแล้วก็ โอบไปข้างหลังอย่างนี้นะครับ แล้วก็พับนิดนึงนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ โพกเลยนะฮะอย่างนี้เลย นะครับวิธี ที่จะป้องกันได้นะครับอย่างนี้เลยเหมือนพม่าเลยอ่าไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ทีนี้ข้างหลังเราก็ปลอดภัยละไม่มีใครมาสัมผัสเราได้ละทีนี้เราก็เดินเดินทางได้อย่างปลอดภัยอย่าลืมนะครับถ้ามีผ้าโพกคอด้วยนะครับก็ป้องกันได้อีกชั้นหนึ่งใส่ถุงมือนะครับถ้ามีนะครับก็ใส่ถุงมือนะครับอย่าลืมแอลกอฮอล์ นะครับพกไว้สักขวดหนึ่งนะครับเพื่อเอาไว้ฉีดป้องกันเวลาที่เราโดยสารรถไฟนะครับแล้วก็วิธีการที่ผมแนะนำไปนะฮะเป็นการป้องกันเบื้องต้นนะครับเพื่อ ดูแลรักษาชีวิตของเรานะให้พ้นจาก โรคโควิด สิบเก้า นะครับที่กำลังระบาดหนักอยู่ในเวลานี้นะครับซึ่งจริงๆความจริงก็คือว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการฉีดฆ่าเชื้อนะครับของรถโดยสารก่อนที่จะนำออกมาให้บริการอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในระหว่างทางนะครับเราก็ควรมีวิธีที่จะป้องกันนะครับดูแลแล้วก็ลดความเสี่ยงให้กับตัวเองนะครับตามที่ผมแนะนำไปในระดับหนึ่งนะครับซึ่ง อย่าลืมนะครับเมื่อท่านโดยสารขนส่งสาธารณะทุกครั้งเนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงแน่นอนแหละ และเมื่อท่านกลับไปถึงบ้านนะครับสิ่งที่ควรทำอันดับแรกเลยก็คือ ให้เราล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับให้สะอาดและรีบอาบน้ำทันทีนะครับเพื่อ จะชำระล้างนะครับเชื้อโรคต่างๆที่ติดไปกับเราในขณะที่เราใช้บริการขนส่งสาธารณะแบบนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ